สวัสดีค่ะ พ้อคนน้ำพอง Channel คือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องย่างเลาะตลาดแลง เป็นตลาดแลงอยู่บ้านกกค้อเด้อค่ะเด้อ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บู๊ย ฝนกำลังสิมาค่ะพี่น้อง คนก็กำลังออกมาหาจับจ่ายซื้อของค่ะ ซอยนี้สิเป็นซอยของกินบ้านๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นของกินบ้านๆ ไทบ้านปลูกเองขายเองเลย จั่งเขียดอีโม่จั่งซี้ค่ะ โอ้ย สดๆ อยู่ตอนนี้ค่ะ เต้นดงๆ อยู่เพิ่นค่ะ ถุงเท่าไหร่จ้าเขียด ถุงละ 50 บาทค่ะ ห่วยห่วยห่วย คือเต้นแฮงแท้ เต้นลงโต๊ะเด้ ก็เป็น
ขายให้แม่
เดี๋ยวจะพึ่งสิขาย เดี๋ยวกลับขึ้นมาค่ะ ดอกผักติ้ว ดอกผักติ้วนี่ต้องไปหาดอกกระเจียวมาซุบใส่เนาะ ฝนบ่ตกบ่ทันมีดอกกระเจียว หอยก็มีค่ะพี่น้องค่ะ หอย ผักสดๆ เลย ผักไทบ้านดอกไม้ปลูกขายเองค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่านั่นซอยนี้สิเป็นซอยของกินบ้านๆ เป็นเห็ดเป็นหยังสิเพิ่นก็สิปลูกเองเด้อค่ะ เป็นบักอื้อน้อย อื้อน้อยมันเป็นเผือกเป็นมัน มีเบิดค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเผือกเป็นมัน ข้าวโพด ข้าวโพดนึ่งสดๆ เลยตอนนี้ ข้าวโพด ข้าวโพดเหลือง อันนี้นึ่งข้าวก่ำบาดนี่ นึ่งข้าวก่ำ นึ่งฮ้อนๆ เลยตอนนี้ อายตวนๆ อยู่เทิงนึ่งเทิงขายพร้อมตอนนี้ ข้าวต้ม มีเทิงหัวหงอกหัวดำเลย หัวหงอกมันผู้ไทยนี่ดอกว่า <laughs> มัน อันนี้หมกปลานิลบ่แม่ จ้ะ หมกปลานิล ยายเพิ่นหมกเอง เพิ่นหมกเองขายเองเลย ขนมดอกบัว ทอดสดๆ เลย
มันแก้ว
มันแก้ว เป็นของอยากของกินหลายค่ะ เก็บภาพบรรยากาศตลาดยามมื้อแลงมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ฝนกำลังสิมาค่ะพี่น้อง คนก็ออกมาหลายแล้ว เพราะว่าคนย้านฝนตกค่ำเนาะ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วค่ะ ฟ้าฮ้องหึมๆ อยู่พุ้น ปอกให้พร้อมบ่แม่
จ้า
ปอกให้พร้อมเลย
ปอกให้พร้อม
ดีตัวบ่แจงให้เขาเจ้าพร้อมนี่
<laughs> ย้านมันบ่แซ่บ
ย้านบ่แซ่บไปแกงเองเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
บักมี่ มีต้ม
นี่ก็ 10 บาทจ้ะ นี่ก็มีจ้ะ กล้วยดิบกล้วยสุกมีหมด หนัง
กล้วยหวีเท่าไหร่แม่
หวีละ 20 25 จ้า
หวี 25 บาท เอาไว้สันหวีนี่จ้ะ เดี๋ยวฉันกลับมา
จ้า
กล้วยหวีหนึ่งจ้ะ คนน้ำพอง Channel เอาไว้แล้ว ผักสดๆ เลย อันนี้สิเป็นผักหนามเนาะแม่เนาะ อันนี้เป็นผักหนาม ผักหนาม
ผักหนาม ผักหวาน ผักติ้ว
อันนี้ผักหวาน ผักหวานอยู่ในถุง
อันนี้ผักติ้ว
ผักติ้ว ดอกขาวอากลากก็มี
10 บาทจ้ะ
เก็บภาพบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดยามมื้อแลงค่ะ อยู่กกค้อมาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ เดี๋ยวไปหายางเลาะเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กล้วย
ขี้ไก่ลงเทื่อละ 15,000 ปุ๋ยอีก เป็น 130
เขียด แห้ง ถึงฤดูกาลจักจั่นแล้วบ่ จักจั่น ได้แม่ จักจั่นเขียดแห้งอู้เขียดแม่ แห้งแม่เออเดี๋ยวไปหายางเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะคนก็กำลังออกมาหลายเพราะว่าคนเฝ้าอยากย่านฝนตกค่ำจ้ะ
แตงแม่
แดง
แตง
กิโล50จ้ะ
ถุงละ20 บาท
แมงซอนค่ะแมงซอน แมงกีซอนจ้า มีกีซอนมีผักจ้า
ปลาซิวจานเท่าใดล่ะแม่นี่
จานละ20 บาทจ้า
ปลาซิวไข่ไปนอนนี่
ไข่เดียวจ้า ไหนค่ะ10 บาท10 บาทไข่อึงลิงจ้า
คือตัวใหญ่ๆเลยเนาะพุ่นได้ถังเต็มอยู่พุ่นค่ะ เฮ็ดจังใดได้มันแม่
ใส่
ใส่ด่างติโอ้
ใส่
คันมันไข่มันติดด่างอยู่ดอก
จ้า
จะตัวใหญ่ๆอ้วนๆ
โอ้ย
คนหลายหลายค่ะพี่น้องเพราะว่าคนย่านฝนคนก็เลยออกมาตะเว้นค่ะอยู่หน้ากลางเด้อค่ะเด้ออยู่บ้านกกค้อค่ะอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะพี่น้องค่ะเป็นตลาดแลงซอยนี้สิเป็นซอยของกินบ้านๆซอยของกินบ้านเลยซอยค่ะมันสิอยู่ข้างฝั่งทางเด้อค่ะเด้อข้างฝั่งทางมีข้างฝั่งทางอันนี้มีฝั่งเดียวฝั่งนั้นสิเป็นฝั่งรถจอดเนาะค่ะเนาะค่ะฝั่งนั้นสิเป็นฝั่งรถจอดตลาดสิมีฝั่งเดียวค่ะ คนสิย่างยาวเลยค่ะยาวลวดเลยค่ะเห็ดขอนขาว ค่ะตึ้งเห็ด ตึ้งเห็ดตึ้งแม่นหยังนอนนี่ หนึ่งไก่ติ
ต้มเนื้อ
โอ้ต้มเนื้อ ปลาร้า ปลาร้าปลาแดก ไข่ ข้าวโพด โอ้ไข่มดแดงบาดนี้ถึงฤดูกาลแล้วไข่มดแดงเท่าไหร่จ้านี่
100จ้า
ไข่มดแดงสดๆเลย แย่มาใหม่ๆเลยตัวนี้แม่
อันนี้ 50 บาทจ้ะ
แม่ไต้ยัวๆอยู่นี่
100นี่แม่
นั่งจักจัน
ตัวนั้นเราได้หลาย แม่มีแต่จังสัน
ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดน้ำพอง Channel เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ